สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับรถดีอยากขายในคลิปนี้ เราพามาเลือกนะครับ พามาชมนะครับรถกระบะยกสูงนะครับ ออปชั่นเต็มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้ เป็นรถสมรรถนะดีเกียร์ธรรมดานะครับ double cab ด้วยนะ มีลูกค้าบางท่านนะครับ มองหากระบะ double cab คันนี้น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าสำหรับใครบางคนนะครับ เจ้าตัวรถที่อยู่ตรงหน้าผมข้างหน้านะครับ ก็เป็นเจ้าตัว กระบะ Ford Ranger นะครับ ปี 14 เครื่องยนต์ดีเซล 2002 นะครับ เป็น double cab นะ ตัวนี้เป็นตัว wildtrak นะครับ TDCi Pickup นะ ตัวนี้ครับ รถสวยทั้งคันนะครับ เราดูแลมาก่อนที่เราจะตั้งขายนะครับ รถคันนี้ราคา 428,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อเบอร์ข้างล่างเลยครับ รถดีอยากขายเรานะ ไม่พูดอะไรมากแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพ ส่วนหน้าของรถที่เป็นห้องเครื่อง แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวถังด้านหน้าของรถคันนี้กันว่าเป็นยังไงไปดูเลยครับ เดี๋ยวมาดูสภาพหน้าห้องเครื่องของเจ้าตัว Ford Ranger 2.2 Wildtrak Double Cab ปี 2014 ตัวนี้กันนิดนึงนะครับ นี่คือสภาพหน้าห้องเครื่องจริงๆของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาพูดถึงสเปครถของเจ้าตัว Ranger ให้ฟังนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะครับ ขนาดเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 148 แรงม้า แรงบิดนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 375 นิวตันเมตรนะ ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะครับ รถคันนี้ระบบหายใจของเครื่องยนต์เป็น Common Rail Turbo Intercooler นะครับ เกียร์คันนี้ รถคันนี้เน้นนิดนึงครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ ใครมองหาเกียร์ธรรมดาคันนี้ตอบโจทย์นะครับ รถคันนี้ปี 14 นะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะ ระบบเบรกรถคันนี้หน้านะครับเป็นดิสนะครับ หลังเป็นดรัมนะครับ ยางติดล้อมานะครับ เป็นยางขอบ 17 อันนี้เป็นสเปคทั่วๆไปนะครับของเจ้าตัว Ford Ranger 2.2 นะครับ Double Cab ตัวนี้นะ รถตัวนี้เป็นปี 14 นะครับ วิ่งมาแสนกว่าโลแล้วนะ นี่คือสภาพเครื่องยนต์เขา เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวถังหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงครับ ว่าตัวถังส่วนหน้าของรถเป็นยังไงอ่ะไปดูเลย เราดูไปพร้อมๆกันนะครับ ผมมองผ่านกล้องนะครับ ไปพร้อมๆกับพวกคุณนะ น็อตยึดฝากระโปรงน็อตยึดซอกในเดิมๆนะครับ สไลด์มาครับน้องอู แก้มเดิมนะครับสียังเต็มอยู่นะหัวน็อตนะครับ รูหน้าคานของรถคันนี้รูเดิมกลมเรียบแบนนะครับ สติ๊กเกอร์ นะครับพลาสติกกระจังหน้าไม่มีรอยแตกนะครับเนี่ยพลาสติกเนี่ยตรงกระจังหน้านะครับไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีรอยฉีกนะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับรถคันนี้ครับ นี่คือโครงสร้างส่วนหน้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแก้มแล้วก็น็อตยึดฝากระโปรงฝั่งซ้ายนิดนึงเอาให้เห็นชัดๆครับถ้าขวาไม่เปิดซ้ายก็คงไม่น่าเปิดนะครับเรามาดู เห็นไหมครับน็อตเดิมนะน้องอู่โชว์เลยนะครับ ค่อยๆสไลด์มารถคันนี้ครับ ราคานะครับไม่แพงนะ 428,000 บาทสนใจติดต่อรถดีอยากขายนะครับอันนี้คือส่วนหน้านะครับทั้งหมดของเจ้าตัว Ford Ranger 2.2 นะครับ Double Cab นะปี 2014 นะครับตัวนี้ wildtrak นะสนใจติดต่อรถดีอยากขายครับ นี่คือส่วนหน้าทั้งหมดงั้นเดี๋ยวเราไปดูสภาพรถคันนี้ภายในกันนิดนึงครับว่าภายในของเจ้ารถคันนี้ สง่างามหรือสวยขนาดไหนไปดูเลยครับ ครับเราเข้ามาดูภายในนะครับของเจ้าตัว Ford Ranger ตัวนี้ 2.2 นะครับดีเซลนะครับตัวนี้เป็นตัว Double Cab ปี 2014 ตัว Wildtrak นะ เดี๋ยวเรามาดูไมค์กันก่อนครับนิดนึงนะเป็นตามธรรมเนียมครับ รถดีต้องดูไมค์ไม่มีกรอนะครับไม่มีเขี่ยมานะไม่มีกลับมานะครับรถคันนี้ครับไมค์แท้มือเดียวนะครับอยู่ที่ 154,910 กิโลนะครับ โอเค นะ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับบ่งบอกกิโลเมตรที่ใช้ไปและยังบ่งบอกถึง น้ำมันนะครับว่ายังใช้ได้อีกกี่กิโลเมตรนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็ ค่อนข้างดูชัดเจนนะครับไม่มีปัญหานะครับในส่วนของพวงมาลัยครับรถคันนี้พวงมาลัย เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับดูได้นะดูได้ นะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเลยนะครับ 100% นะพวงมาลัยหุ้มหนังแบบเต็ม แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับใช้งานวิทยุฝั่งซ้ายนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นการเซตในเรื่องของ Cruise Control นะครับ นะอันนี้เป็นเจ้า Ford นะครับเป็นรถยอดนิยมนะครับเป็นกระบะยอดนิยมบอกเลยว่า เป็นรถที่ สมบุกสมบันได้ยกสูงได้รถคันนี้นะครับยกสูงสมบุกสมบันสมรรถนะดีนะครับแรงบิดดีนะ อันนี้ก็มาในส่วนของตรงกลางครับ ตรงกลางก็ดูออกแบบได้ค่อนข้างเท่นะผมใช้คำว่าเท่นะครับตรงกลางครับจอตรงกลางก็บ่งบอกสถานะนะเวลาเราใช้วิทยุนะครับอย่างอันนี้ก็บ่งบอกสถานะในเรื่องของวิทยุเราใช้คลื่นอะไรอยู่บอกเวลานะครับ นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชุดเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องเสียงนะครับ ทั้งหมดนะ ด้านล่างครับเป็นชุดที่เกี่ยวกับ ชุดแอร์นะครับ อันนี้เป็นการเป็นตัว controller นี่จะเป็นลักษณะเป็นแบบ manual นะครับ เราปรับเองนะครับ ไม่ใช่ดิจิตอลนะครับ มาถึงเกียร์ครับรถคันนี้เป็น MT นะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือปกตินะครับ ช่องวางแก้ว 2 ช่องนะ แล้วก็ ที่วางแขนขนาดใหญ่นะครับ เป็นวัสดุหุ้มหนังนะครับ เดินด้ายสีส้มนะครับ รถคันนี้นะ เบาะครับ เบาะส่วนหน้าของผู้ขับ ส่วนที่ผมนั่ง แล้วก็ส่วนที่ข้างๆเป็นเบาะหนังผสมกับผ้านะครับ แล้วก็มีคลิปสีส้มนะครับ สภาพเบาะนะครับ 80% นะครับ สภาพเบาะก็อาจจะมีรอยขีดรอยข่วนแต่ว่าน้อยมากนะ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งาน เบาะไม่ทรุด ฟองน้ำไม่แตกไม่ทรุดนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับที่เป็นส่วนของ double cab นะครับ ส่วนของ cab เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ สภาพเบาะด้านหลังบอกเลยว่าดีมากๆ 90% ครับ เบาะหลังด้าน หลังนะครับ รถคันนี้กระจกนะครับ เป็นกระจกเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ รถคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้ง 4 บาน ใครมองหากระบะยกสูงนะครับ สมรรถนะดีนะครับ รวมถึงเป็นเกียร์ธรรมดา อย่าลืมคันนี้เลยนะ รถคันนี้ถือว่าภายในสะอาดเรียบร้อยนะครับ กลิ่นแอร์ไม่อับไม่ชื้นไม่เหม็นนะครับ นี่คือสภาพทั้งหมด ตอนนี้เราสตาร์ทรถอยู่นะครับ รอบเครื่องหรือเรานั่งอยู่รถไม่มีสะดุดนะครับ หรือว่า รอบเครื่องไม่มีตกนะครับ อันนี้ความปลอดภัยพื้นฐานเรามีให้นะครับสำหรับรถคันนี้ก็มี Airbag นะครับ ด้านหน้าเนาะคู่หน้านะครับ แล้วก็มี ระบบเบรก ABS นะครับ รถคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้นะครับ รถคันนี้เป็นรถสีส้มนะ ใครที่หาสีที่แบบว่าไม่ค่อยอยากจะเหมือนคนอื่นเนาะดำก็ดีขาวก็ดีเงินก็ดี แต่คันนี้เป็นสีส้มขับบนถนนคุณเด่นแน่นอนนะครับ คันนี้ก็สวยๆครับนะครับ ผมพูดไปเรื่องพวงมาลัยเรือนไมล์แล้วก็แผงคอนโซลส่วนกลางนะครับ เกียร์พูดไปแล้วนะครับ เนาะไฟอ่านหนังสือครับ ไฟแต่งหน้านะ เป็นไฟสีขาวนะครับคันนี้นะไม่ได้เป็นไฟสีส้มนวลนะครับ ไฟสีขาวลำโพงเรามาดูกันว่าลำโพงรถคันนี้เป็นอย่างไร
อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
รถคันนี้ระบบเครื่องเสียงโดยเฉพาะลำโพงนะครับ ไม่มีปัญหานะใช้งานได้นะครับลำโพงแอร์ระบบเบรกไม่มีปัญหานะครับ รถคันนี้ โอเค ถือว่าสวยๆครับสภาพดีครับ รถคันนี้ Ford Ranger 2.2 Double Cab นะครับ Wildtrak ปี 2014 ตัวนี้นะครับ ราคานะครับพิเศษ 428,000 บาท สนใจติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 นะครับ 0628242551 ผมโตและนางอู่ยินดีนะครับ ให้บริการนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูสภาพรถคันนี้ โดยรวมทั้งหมดนะครับ ก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้อ่ะไปดูเลย โอเคครับเราไปดูสภาพหน้าเครื่องแล้วไปดูสภาพภายในแล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคันของรถคันนี้กันว่าสมบูรณ์นะครับพร้อมออกรถได้ไหมนะครับอ่ะสภาพด้านหน้าครับนี่คือสภาพด้านหน้ามี ไฟนะครับไฟ headlight นะมี headlight ไฟหน้านะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมี ไฟตัดหมอกนะครับ สวยครับตรงในส่วนของกันชนหน้านะเป็นวัสดุ เป็นพลาสติกไฟเบอร์นะครับสองสีนะครับเป็นสีเทานะครับกับสี silver นะสี silver นะครับผมสีเงินนะ มาในส่วนของบังโคลนนะครับคิ้วนะครับตรงนี้วัสดุตรงนี้เป็นวัสดุพลาสติกไฟเบอร์เหมือนกันนะเป็นสีเทาค่อนข้างเทา dark นิดนึงนะครับ แม็กรถคันนี้แม็ก ตรงรุ่นนะ ยางนะครับเป็นยางขอบ17นะครับ ยางอันนี้เป็นยางปี13นะใครซื้อไปนะครับจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะผมแนะนำเลยนะครับซื้อไปแล้วเปลี่ยนดีกว่านะ ไปดูนิดนึงครับรถคันนี้เป็นตัวดีเซล 2.2 นะครับภาษีรถคันนี้ยังเหลือถึงเดือนพฤษภานะครับปี64นะ เหลือจนถึงเดือนพฤษภาปี64กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้ามแบบปรับด้วยไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะ ด้านล่างของรถคันนี้ครับมี บันไดข้างนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับเป็นบันไดข้าง ผิวสัมผัสนะครับสีดำนี้เป็นพลาสติกยางนะส่วนบันไดจริงๆนี่เป็นอลูมิเนียมนะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ นี่คือด้านล่างมีบันไดข้างด้านบนมี rack นะครับ มี rack เอาไว้ให้เราเวลาเราเดินทางไกลๆเนาะหาของหาอะไรมีที่ยึดนะครับเอามาผูกนะกับเชือกนะครับ ข้างบนมี rack นะครับ ข้างหน้าต่างครับมีกันสาดนะครับ กันสาดไม่มีแตกนะ โอเคครับมาในส่วนของ roll bar ครับ roll bar วัสดุเป็น ไฟเบอร์นะครับเป็นพลาสติกไฟเบอร์นะครับ เล่นสีออกเป็น2 layer นะ2สีนะครับเป็นสี เทา dark ๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็นสีเงิน silver นะครับ ด้านหลังครับกันชนรถคันนี้นะครับกันชนมี parking sensor 2 จุดนะครับ ไฟหลังเป็นไฟหลัง แบบแนวตั้งนะเป็นไฟเบรกไฟถอยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับมีเซ็นเซอร์ให้นะครับตัวนี้Wildtrak นะ เมื่อกี้เราพาดูด้านซ้ายความสมบูรณ์ของรถคันนี้สภาพพร้อมใช้ครับสภาพดีพร้อมใช้เติมน้ำมันก็รถก็ขับได้นะครับตัวนี้เป็นตัวดีเซล 2.2 นะครับระบบหายใจของรถคันนี้ก็เป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ค่อยๆสไลด์ไปครับด้านซ้ายกับด้านขวาไม่ต่างกันนะ ภายในเมื่อกี้เราพาไปดูแล้วนะครับเบาะเป็นเบาะ วัสดุ2อย่างนะครับเป็นวัสดุ ผิวสัมผัสของเบาะเป็นวัสดุเป็นหนังแล้วก็เป็นผ้านะครับ ฟิล์มของรถคันนี้ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนของฟิล์มนะ มาดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะจบกันละสำหรับคลิปนี้นะครับมีนะครับ ผู้ชม ของเรานะครับที่ชมผ่านทาง channel รถดีอยากขายของเราอยากจะชมรถคันนี้เราเลยทำคลิป พิเศษพิเศษคันนี้ขึ้นมานะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ สีส้มเป็นเจ้าตัว Ford Ranger Diesel 2.2 นะครับWildtrak นะครับตัวนี้ สวยครับเป็นปี 2014 นะครับตัวนี้ ราคาพิเศษ 428,000 บาทนะครับ 428,000 บาทสนใจติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 นะครับใครที่ชอบชมรถมือ 2 หรือมองหารถมือ 2 สักคันอยู่นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เรามาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเน้นย้ำครับเรามาแบบนี้เรื่อยๆนะครับใครสนใจนะครับสำหรับวันนี้ผมและตากล้องน้องอู่สุดหล่อของเรานะครับขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราไปเจอกันคลิปใหม่คลิปรถมือสองคุณภาพในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดี